สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการอัปเดตราคาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์เนาะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอประชาสัมพันธ์ก่อนว่าพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้วันอาสาฬกับวันเข้าพรรษาคือพรุ่งนี้กับวันมะรืนเนี่ยร้านเนี่ยหยุดสองวันนะครับผมหยุดไปสองวันเนาะแล้วก็จะเปิดทำการอีกทีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นะครับผมก็ฝากฝากติดตามเนาะเผื่อใครเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครหลงมาเนาะพรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับผมพรุ่งนี้ร้านหยุดเนาะหยุดช่วงอาสาฬเข้าพรรษาแล้วก็สำหรับคืนพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ได้ เตรียมคลิปที่ว่าผมพาไปเที่ยวไหว้พระทำบุญในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคืนพรุ่งนี้เนาะตั้งออนไว้ตอนสองทุ่ม สองทุ่มตรงโอเคสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งอย่าลืมไปติดตามกันเนาะพรุ่งนี้ตั้งคลิปออกเรียบร้อยแล้วจะพาไปเที่ยวในเมืองพิษณุโลกเนาะเพราะช่วงนี้ไปไหนไม่ค่อยได้นะครับช่วงโควิดเนาะโอเค มา แล้วก็เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยถ้าจะดูราคาตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างทรงตัวเพราะว่าราคาพวกเศษเหล็กนะครับผมสัปดาห์นี้นิ่งนะครับแล้วก็พวกอลูมิเนียมเนี่ยนิ่งหมดเนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ไปอัปเดตกันนะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่า อันนี้ผมว่าอันนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีคนถามมาเยอะว่าถ้าเกิดเอ่ออันเนี้ยอันนี้เป็นอะไรนะเอ็มเป็นร้านเป็นเหมือนร้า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 นขายข้าวใช่ไหมอ่าพวกชั้นแบบนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่ากิโลกรัมละเท่าไหร่นะครับมีมีตัวนี้แล้วก็มี อันนี้จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ยาวๆแล้วก็มีเตาแก๊สเนาะถ้าเป็นเหล็กแบบนี้นะครับผมวันนี้ถ้าคุณเอามาขายที่หน้าร้านนะครับตอนนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทสำหรับเหล็กพวกแบบนี้นะครับผมเนี่ยแต่ถ้าให้เราไปจัดเก็บให้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับ สลิง สายสลิงแบบนี้นะครับผมวันนี้เอามาขายหน้าร้านอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับผมกิโลกรัมละเจ็ดบาท อันนี้จะมีไม้เยอะหน่อยเพราะว่าเป็นพวกชั้นเป็นพวกเคาน์เตอร์เนาะ โอเคไปข้างในต่อดีกว่า แล้วก็อันนี้เป็นเหล็กบางนี่เหล็กบางพวกเอ่อ ตะแกรงพัดลมชั้นวางของต่างๆนะครับผมพวกเหล็กบางๆเนาะอ่าพวกนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทสัปดาห์นี้แต่ถ้าเกิดเป็นข้างในนู้นที่เป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับที่อยู่ในกองนะไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กที่เหลือจากการก่อสร้างเหล็กอะไหล่รถเหล็ก เอช บีม เหล็กกลมนะครับถ้าเป็นเหล็กหนาวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทห้าสิบนะครับผมจนถึงที่กิโลกรัมละสิบบาทห้าสิบนะครับผม อันนี้ตั้งทำอะไรครับ มอเตอร์ มอเตอร์ระหว่างเอาอันนี้กับเอาเอาไฟเบอร์อย่างเงี้ยกับเอามีดอะอันไหนอันไหนไวกว่ากันไฟเบอร์เนาะ
ก็ต้องเอาผ่าน้ำร่องก่อน
เออเนี่ยตั้งมีลูกค้าเขาถามมาว่าทองแดงแบบเนี้ยเวลาแกะด้ายออกอะใช้วิธีแกะแบบไหน
ละเอียด
อ่ะไหนเนี่ยนี่นะครับยังไงบ้างนะก็คือเอาคัตเตอร์เนาะกรีด กรีดตัดด้ายตรงนี้ออกก่อนอ่า นี่เลาะ กรีดกรีดรอบเลยไปใช่ไหมเนาะ
รอบทั้งหมด
อ่ะนี่กรีดกรีดเห็นไหมครับกรีดด้าย ออกไหม อ่าคือด้ายพวกนี้ต้องกรีดเอาออกก่อนนะครับผม สำหรับทองแดงเนาะ ถ้าเราไม่ได้กรีดมามันก็ต้องทอนน้ำหนักกันอยู่ดีอ่ะผมว่าเรากรีดมาดีกว่าแล้วเราจะได้แบบชั่งแบบเน็ตๆไป การเอาด้ายออกยากไหมตั้งไม่เท่าไหร่อะเนาะ
ก็ไม่ยากครับ
อันนี้ออกยัง ไหนๆลองเอาออกให้ลูกค้าดูสักนิดนึงครับเพราะว่าลูกค้าเขาถามมาใน YouTube เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นี่นะอันนี้ก็หลุดแล้วมั้ง ข้างในต้องกรีดไหมไม่ต้องกรีดแต่วงนอก
อยู่แต่วงนอกหลังมัน
นี่นะอ่ะดึงดึงออกโชว์เลย นี่ อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะขั้นตอนนี้แค่เอาคัตเตอร์ใช่ไหมเลาะเอ่อเหมือนว่าตัดตัดด้ายตัดด้ายออกให้หมดเลยเนาะอ่านี่ก็ดึงหลุดได้เลย นี่ อันนี้เขาน่าจะขั้นตอนนี้เหมือนว่าด้ายตัวนี้เขาจะทากาวไว้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิด น่าหลุดละ นี่คือวิธีการแกะเนาะ โอเคนี่ก็ได้อยู่แล้วก็อย่างที่เราบอกกันเนาะเอ่อทางนี้ครับนุช นี่ อันนี้เป็นมอเตอร์ที่มาจากคอมใช่ไหมตั้ง มอเตอร์จากคอมตรงนี้ปกติถ้าเราไม่มีไฟเบอร์เราก็ต้องเอามีดใช่ไหมเอามีดกดกลางแล้วก็เอาค้อนแบบตอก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 แต่ถ้าเกิดใช้ใช้ตัวไฟเบอร์แบบนี้เนาะอันนี้ก็คืออันนี้ผ่าไปแล้ว
พาไปแล้ว
ถูกไหมก็คือจับผ่าครึ่งเลย อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะถ้าใช้วิธีนี้เนาะจับผ่าครึ่งแล้วจากนั้นก็คือดึงหัวท้าย ถ้าเป็นคอมนี่จะมีด้ายมีจะมีด้ายพันอยู่เนาะอันนี้เป็นอะไร
เป็นเป็นคอมคอมหมดเลย
เหรออันนี้มีด้ายไหม
อันนี้
ไม่มี
อันนี้ไม่มีอันนี้มี จะมีตรงตรงหัวมันครับ
อ๋อจะมีฝั่งหัวใช่ไหมที่มันรัดไว้อะเนาะอ่าอันนี้ต้องดึงออกแต่ถ้าผ่าครึ่งแบบนี้แล้วอันนี้คือดึงออกได้เลย ออกได้เลยอันนี้แผ่นไฟเบอร์นี่เหมือนจะ แผ่นใหม่ป่ะเนาะ อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กหล่อป่ะ ใช่ไหมเหล็กหล่อมอเตอร์เนาะถ้าเป็นเหล็กหล่อมอเตอร์แบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านน่าจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบจนถึงเก้าบาทนะครับขอบคุณครับแม่นุช เฮ้อันนี้ก็ได้อยู่ตู้เย็น อันนี้ตู้เย็นพี่อาร์มร้านเมดฟอร์เมาส์เพิ่งจะขายทิ้งออกนะครับผมตู้เย็นถ้าเป็นกิโลนะชั่งกิโลเนาะแบบนี้นะหน้าร้านก็อยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทนะครับผมเวลาเอามาเนาะตัวนี้แกะออกมาไม่ค่อยเหลือไม่ค่อยเหลืออะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังโฟมซะมากกว่าเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตู้นี้ก็ได้ นี่ นี่ทำอะไรครับเบียร์แกะตู้ อันนี้คือเหล็ก เนี่ยอันเนี้ยขอบข้างเนี่ยเป็นเหล็กหัวจะเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็ตรงกลางตัวเนี้ยอันเนี้ยโฟมทั้งดุนเลย โฟมแกะยากไหมครับเบียร์ แต่มันมันมันกินเวลาเนาะ นี่เวลาแกะปกติเบียร์ทำยังไงเอาชะแลงหรือเอาขวาน ชะแลง แงะเอาฟันเลยนะ อันนี้ก็ค่อนข้างกินเวลาพอสมควรสำหรับตู้เย็นเนาะพอแกะออกมาจริงๆปุ๊บนะไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นไอโฟม พี ยู ซะเยอะ แป๊บหนึ่งนะพี่ขอเก็บตะปูแป๊บหนึ่ง โอเคเบียร์ระวังตะปูด้วยนะครับ เย้ไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะของวันศุกร์นะ โอเคอันนั้นจะเป็นพวกพลาสติกกรอบ วันนี้หมดกองเลยนะครับการ เอาแบบหมดกองเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกกรอบต่างๆเนาะไอ้พวกแบบ พี เอส เอ บี เอส อันนั้นที่ อ่าเห็นไหมนั่นคือวิธีการแกะกรอบที่ถูกต้อง นี่ฟันเลยการหันหันกลับมาฟันให้กล้องดูบ้างครับ ผมจะบอกว่าพวกพลาสติกกรอบพวกนี้ไม่ต้องนั่งถอดน็อตก็ได้นี่อ่า นั่นแหละใช้ขวานฟันได้เลยนะครับผมฟันให้แตกได้เลยเนาะมันก็จะไวกว่า อ่าพอแกะปุ๊บแล้วเจออะไรบ้างด้านบนอันนั้นเป็น รู้สึกจะเป็น เอ บี เอส ละกันเนาะ ไอกระจกทางนี้เดี๋ยวต้องทุบออก แล้วก็ข้างล่างเป็นเหล็ก เอาเรื่องอยู่ เครื่องปริ้นตัวหนึ่งใช้เวลาแกะกี่นาที ยี่สิบ <laughs> อันนี้อันนี้ยังถือว่ายังแกะง่ายนะถ้าเราไปเจอพวกเครื่องถ่ายตัวใหญ่เนาะนั้นแม่งเป็นวันเหมือนกันนะ มีแล้วใช่ไหมโดนไปแล้วใช่ไหม เออนั่นแม่งเอาเรื่องอยู่อันนี้นัดแกะอะไรครับ อะไรอะพัดลมคอม อันนี้ก็ต้องแกะอันนั้นรู้สึกจะเป็นพลาสติก กรอบ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายไฟนะพอแกะออกมา <laughs> อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็หายแล้วสงสารน้องผู้ช่วย ไอ้ car seat ตัวนี้มันเหมือนมันจะเป็นพลาสติกเหนียวป่ะ ใช่ไหมตัว car seat ตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้เป็นเหนียวป่ะหมายถึงตัวบนนะ ใช่ไหม เหนียวแล้วตัว ล่างก็เป็นเหนียวเหมือนกัน
เหนียวงั้นเลย
อันนี้เขาให้แกะเอาเหล็กออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันมีเหล็กเหล็กตรงนี้แล้วก็ข้างในมีเปล่าไม่รู้
เอออันนี้จะเป็นพวก car seat car seat พวกนี้จะเป็นพลาสติกเหนียวอาจจะเอามาวางผิดกอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกรวม พลาสติกรวมวันนี้หน้าร้านนะครับผมสัปดาห์นี้นะจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทสำหรับพลาสติกรวมเนาะพลาสติกรวมสองอันนี้เนาะเอ่ออันนี้ในสุ่มทำไมต้องแยกจากกันนะครับอันนั้นจะเป็นเบอร์สองเป็น เอช ดี พี อี ส่วนตัวเนี้ยอันนี้จะเป็นตัว พี พี ที่เป็นเบอร์ห้านะครับผมอ่า นี่กิโลกรัมละหกบาทแล้วถ้าเกิดเป็นขวดเพชรใสแบบนู้นวันนี้หน้าร้านน่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับผมปรับขยับลงมาห้าสิบตังค์เนาะสำหรับเพชรใส โอเคแล้วถ้าเป็นขวดขุ่นแบบนี้ก็ยังอยู่ที่แปดบาทเหมือนเดิมขวดน้ำดื่มขุ่น ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะว่า วันเสาร์อาทิตย์นี้วันอาสาวันเข้าพรรษาเนี่ยทางร้านเนี่ยจะหยุดสองวันนะครับผมกันใครหลงมาเนาะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมหยุดให้น้องๆเขาได้พักบ้างนะครับช่วงเทศกาลแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดทำการวันจันทร์นะครับผมกันพรุ่งนี้ใครหลงมาเนาะย้ำอีกทีว่าพรุ่งนี้หยุดนะครับผมวันเสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์นี้หยุด กระดาษแข็งกระดาษแข็งราคาดีมากกระดาษแข็งตอนนี้อยู่ที่หกบาทห้าสิบกระดาษแข็งอยู่ที่หกบาทห้าสิบแล้วก็กำลังคุยกันในครอบครัวเพราะว่าเมื่อวานทางโรงงานเหมือนแบบว่าในอาทิตย์หน้ามีแนวโน้มจะปรับขึ้นนะครับผมก็ถ้าทางโรงงานแจ้งเนี่ยเดี๋ยวเรารีบปรับขึ้นให้เลยทันทีนะครับผมสำหรับกระดาษแข็งเนาะเดี๋ยวกำลังรอราคาจากทางโรงงานกระดาษนะครับ อันนี้จะเป็นพวกกระดาษย่อยต่างๆกระดาษย่อยวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทห้าสิบนะครับผมสำหรับกระดาษย่อยเนาะ อันนั้นเปียกไหมครับก๊อฟเปียกไหม ไม่เปียกใช่ไหมโอเค อ๋อเป็นฟางเหรอ เพราะกระดาษเปียกมันอัดก้อนไม่ได้ต้องต้องตากก่อน โอเคกระดาษย่อยสี่บาทห้าสิบย้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเคอันนี้ของศักดิ์ทำอะไรครับเพก เอาแบบหมดกองกันนะ <laughs> จะได้เคลียร์กองสักทีจะได้เก็บกวาด โอเคสำหรับขวดเพกนะครับอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าตอนนี้ขวดเพชรใสจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะสำหรับเพชรใส เพชรใสร้านเราคือไม่ต้องแกะฉลากไม่ไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาสามารถเอามาได้เลยนะครับผมเพราะว่าราคาเราดันไว้ให้แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรบ้างครับแจ็คน้ำมันพืช ทำไมนองพื้นเลยล่ะแสดงว่าเมื่อเช้าเละเทะเลยใช่ไหม ปิ๊บปิ๊บ เหรอ
แล้วยกขึ้นที่มันแตก
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะ อาจจะต้องหาทรายหาอะไรมาโรยสักหน่อยเนาะ
ยกมาแล้ว
โอเคได้เลยจ้ะสำหรับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมผมอยากให้ลูกค้านะช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอ่าแล้วก็เอานะอันนั้นคือการขั้นตอนการกรองตะกอนกรองลงไปบนไอตัวผ้ามุ้งเนาะแล้วก็เปิดก๊อกลงมาใส่ปี๊บเนาะอย่างที่เห็นอยู่เนาะตอนนี้ถ้าเกิดเป็นปี๊บเอามาขายหน้าร้านจะอยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยบาทนะครับผมน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยบาทถ้าเป็นราคาออกไปจัดเก็บข้างนอกจะอยู่ที่ปี๊บละสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม อ่าสำหรับปี๊บที่ใส่น้ำมันก็ขอเป็นปี๊บสวยๆไม่เป็นสนิมแล้วก็ไม่มีการฟันปากเนาะแล้วก็นู่นถ้าเกิดว่าไม่มีปี๊บใส่แกลลอนใส่ขวดมาก็ได้นะครับผมใส่แกลลอนใส่ขวดมาแบบนั้นวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ อยู่กิโลกรัมละยี่สิบบาทสำหรับราคาที่เป็นกิโลนะครับผม โอเค อันนี้หลังบ้านเป็นอะไรบ้างเนี่ยอันนี้จะเป็นพวกแก้วเนาะอันนี้ต้องปรับแสงไหมครับ อ่าเดี๋ยวให้ปรับแสงแป๊บนึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นในโซนเก็บแก้วอย่างว่าร้านผมมาอยู่ในเขตเมืองเนาะเพราะฉะนั้นในการเก็บแก้วเนี่ยไม่สามารถเก็บได้เยอะนะผมก็ต้องวิ่งทางใกล้ก็ต้องเอาใส่โบ้เก็บอย่างนี้แหละอันนี้จะเป็นแก้วเขียว แก้วเขียวก็จะเป็นไอ้พวกแก้วอะไรเนี่ยวิท วูดดี้ซีล็อกเป็นพวกแบบ ข้าวหอมเป็นพวกแบบแก้วเขียวเนาะที่เป็นขวดเขียวต่างๆที่ไม่ใช่เบียร์ช้างนะอันนี้ถ้าเป็นขวดเขียวก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบตังค์แล้วถ้าอย่างเป็นตัวนู้นอันนั้นจะเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมหรือขวดสปายเนาะเป็นแก้วชาแบบนู้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแก้วขาวปะเดาเอาแก้วแดงแต่ว่าแก้วขาวอยู่โบนุนถ้าเป็นแก้วสีขาวจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะ อันนี้ถุงปุ๋ยของเราเพราะว่า พอเวลาถุงปุ๋ยมันขาดเราก็จะมาอัดก้อนขายแบบนี้นะครับผม แต่ว่าถุงปุ๋ยตอนนี้ราคาที่เขาเปิดมาให้เรารับซื้ออ่ะมันมันรับซื้อลูกค้าแล้วมันจะซื้อได้แค่อยู่ประมาณสิบตังค์อย่างเงี้ยราคายังถูกอยู่เนาะก็ยังหาอยู่ว่าถ้าใครที่ซื้อถุงพวกถุงปุ๋ยถุงเหนียวที่ที่ซื้อได้ราคาแรงๆอะไรเงี้ยลองลองเข้ามาหาผมที่ร้านก็ได้นะเดี๋ยวผมจะได้ดันราคาเปิดให้ลูกค้าผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิโลตาชั่งใหญ่เนาะเวลาที่สินค้ามาทั้งคันไม่ว่าจะเป็นเอาเหล็กมาเต็มคันเอากระดาษมาเต็มคันก็วิ่งขึ้นมาชั่งแล้วก็วิ่งไปลงได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปว่าในกรณีที่ลูกค้าเอาของมาเยอะคุณไม่ต้องกังวลว่าจะต้องโอ้ช้ามากเสียเวลานู่นนี่นั่นปกติแล้วลูกค้าหนึ่งคนนะผมใช้เวลาลงของไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วจบลูกค้ากลับบ้านรับเงินได้เลยเนาะค่อนข้างรวดเร็วมาก วันนี้ทำอะไรบ้างจ๊ะพี่หนุ่ยของเปล่าหมดเลย ก็โอเคนะ แสดงว่าแก้วจบแล้ว โอเคกรอบเอ๊ะกรอบอันนั้นกรอบป่ะพี่
อันนี้มันจะเป็นของเป่ากับของฝา
พร้อมโม่ไหมยัง
ยังยังไม่ได้ทำอันนี้มันของขีด
อ๋อนั่นเป็นของลุมกรีด เดี๋ยวต้องเอาออกไปข้างนอกไว้ไว้ลุมกรีดเอา อันนี้จะเป็นพวก เอช ดี พี อี เป็นพวกเนื้อเบอร์สองเนื้อเป่านะครับผมที่ว่าจะต้องเอามากรีดฉลากออกแล้วก็มาเปิดฝาจุกอะไรอย่างนี้เนาะต้องเตรียมให้เรียบร้อย ไออย่างไอตัวเนี้ยที่คุณเห็นอยู่ในเข่งตัวนี้เนาะอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปจัดการฟันสปริงมันออกสปริงปั๊มเนี่ย เนาะอ่ะ ของเป่าย้ำอีกครั้งหนึ่งพลาสติกรวมตอนนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับราคาพลาสติกรวมผมค่อนข้างซื้อได้สูงนิดนึงเพราะว่าผมเป็นโรงบดย่อยเองด้วยเนาะโรงงานของเราอีกที่หนึ่งก็จะอยู่นอกเมืองมีหน้าที่คอยทำอุตสาหกรรมหนักอย่างเดียวอันนั้นต้องไปอยู่นู่นอยู่ในโซนอุตสาหกรรมภายนอกเลยเพราะว่าไม่สามารถอยู่ในตัวเมืองได้นะครับผม แล้วก็ อะไรนะอย่างที่มีคนถามนะว่ามีแผนจะขยายไปอยู่นอกเมืองไหมสำหรับตัวร้านรับซื้อคิดว่ายังนะคิดว่ายังเพราะว่าคิดไว้ว่าเดี๋ยวตอนนี้จะ กำลังรวบรวมในเรื่องของประเด็นต่างๆแล้วก็กำลัง set up เรื่องระบบนะครับผมเพราะว่าไม่แน่ในปีเจ็ดสิบผมอาจจะขยายในช่วงแบบ ภูมิภาคนี้เนาะเก้าจังหวัดนี้กำลังดู set up อยู่นะครับผมน่าจะได้อยู่ในปีเจ็ดสิบขอเวลาอีกสักห้าปีหกปีแบบทำให้ระบบมันนิ่งก่อนแล้วก็ให้มันมี template อะเดี๋ยวผมจะขยายออกไปอาจจะมีการ อาจจะมีการขายขายแบรนด์ขายแฟรนไชส์ขายระบบอะไรอย่างนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะครับผม แล้วเสาร์อาทิตย์ไปทำบุญไหนกันเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไปทำบุญไหนกัน นอน <laughs> เลี้ยงหลานเยี่ยมมากป้านอมป้านอมจ๋าเสาร์อาทิตย์จะไปทำบุญไหน นอน <laughs>
กลัวโควิดไม่ไปไหน
เอ้ยวันนี้โควิดอยู่ยากเนาะเมื่อเช้าผมดูข่าวนิวไฮอีกแล้ว เมื่อเช้าผมดูข่าวเห็นเขาบอกว่าอะไรนะผู้ติดเชื้อขึ้นมาหมื่นสี่ เออ แล้วคนเสียชีวิตต้องร้อยกว่า
เฉพาะอะไรอะที่ว่ามาใหม่ตั้งแต่เชียงราย
น่าห่วงจริง
ทุกวันนี้ก็เช้าทำงานเย็นเข้าบ้านค่ะ
หน้ากากอนามัยอยู่ในห้องมีนะจ๊ะไปเบิกใช้ได้ไปเบิกเปลี่ยนบ่อยๆวันหนึ่งเปลี่ยนสักวันละครั้งสองครั้งก็ได้เบิกเปลี่ยนได้เลย อ๋ออย่างแบบเด็กๆเราในช่วงโควิดอะไรเงี้ยสิ่งที่เราค่อนข้างเป็นห่วงมากก็คือเรื่องแบบเรื่องโควิดเรื่องพวกอุปกรณ์ต่างๆเงี้ยอย่างตัวหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยตัวเราเองเนี่ยก็ต้อง เตรียมไว้ให้กับเด็กของเราเนาะเอ๊ะตอนนี้หน้ากากอนามัยเราเหลือเหลือกี่ เหลือประมาณสี่ห้าร้อยเยอะอยู่เนาะโอเคต้องคอยเตือนเตือนกันถ้าเกิดมันเหลือน้อยอาจจะต้องแบบซื้อกลับมาตุนเก็บไว้เนาะเพราะว่าให้เขาเบิกใช้สักวันละแผ่นสองแผ่นเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้บ่อยๆแต่ส่วนใหญ่เด็กเราก็ชอบใส่แมสแบบ ลากกันอีกอะเออต้องให้เขาหมั่นเปลี่ยนบ่อยๆบางทีลากแบบวันนึงเปลี่ยนทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเค แล้วก็ว่าเดี๋ยวในรถอะ ในรถพี่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะเอาแมสแบบใส่ใส่เป็นซองอะไรซีลแบบดีๆหน่อยนะแล้วก็เอาไปใส่ไว้ตามรถทุกคันอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้เด็กมันหมั่นเปลี่ยน อ่ะอันนี้ในโซนหลังบ้านบ้างอัปเดตในโซนหลังบ้านบ้าง โซนหลังบ้านนะครับผมเสื่อน้ำมันเสื่อน้ำมันตอนนี้หน้าร้านผมซื้ออยู่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบนะสำหรับเสื่อน้ำมันไม่ต้องเดินเข้าไปลึกก็ได้เดี๋ยวต้องเดินออกอีกขาก็ไม่ค่อยจะดี อ่ะเสื่อน้ำมันสองบาทห้าสิบแล้วก็อันนี้เป็นอะไรก็จะเป็นเปลือกสายไฟเนาะล็อกนี้เปลือกสายไฟเปลือกสายไฟสองบาทห้าสิบเหมือนกันสามารถขายได้นะเวลาที่คุณปอกทองแดงมาอะคริลิกวันนี้อะคริลิกจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทนะครับผมกิโลกรัมละห้าบาทแล้วก็พวกท่อ พี วี ซี ฟ้านั้นก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทเหมือนกันนะครับผม อันนี้เหมือนจะเรียงตรงผิดนะเนี่ย แหงเลย อ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของโซนเบียร์ทั้งหมดนะครับผมอย่างโซนเบียร์เนาะอุ๊ยอะไรเนี่ยอย่างพวกโซนเบียร์นะครับผมเบียร์ช้างวันนี้ผมซื้ออยู่ที่กิโลเออลังละ <laughs> กิโลอีกแล้วเบียร์ช้างผมซื้ออยู่ที่ลังละสิบสองบาทห้าสิบเนาะราคาปรับขึ้นมาห้าสิบตังค์ไปขอเตมีมาให้นะครับแล้วก็สำหรับลีโอเนาะตอนนี้ซื้ออยู่ที่สิบบาทหน้าร้านซื้ออยู่สิบบาทนะครับจัดเก็บอยู่เก้าบาท แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นช้างจัดเก็บอยู่สิบบาทห้าสิบใบราคาอัปเดตนะครับผมเพราะว่ามันจะมีทั้งราคาหน้าร้านแล้วก็มีราคาที่ให้เราเอาไปจัดเก็บให้นะครับอันนี้ก็เราเปิดเผยราคาชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าสามารถเอาราคาของเราเนี่ยไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับผม เหมือนแบบไอ้มีคนเขาดูคลิปพี่อย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เหมือน complain มาให้เขาบอกว่าพี่พูดเร็ว ต้องพยายามพูดให้ช้าๆลง เนาะ กระดาษเล่มอันนี้จะเป็นพวกนิตยสารสีหนังสือเรียนเก่าๆหรือพวกนิตยสารที่มันพิมพ์สีแล้วก็จะเป็นพวกกระดาษย่อยแบบนี้ปกแฟ้มเนาะอะไรอย่างงี้อ่ะถ้าเป็นในกรณีกระดาษย่อยแบบนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทห้าสิบสำหรับตัวปกแฟ้มเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยเอาเหล็กออกให้ผมหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวผมสามารถดันราคาให้ได้แต่ถ้าแฟ้มมาเต็มๆยังไม่ได้เอาไอ้ตัวเหล็กล็อกออกตัวนั้นนะผมตอนนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมไอ้ตัวนี้มันต้องนั่งฟันออกเนาะ ถ้าลูกค้าทำมาให้เดี๋ยวผมดันราคาให้ พลาสติกดำหน่อยไหมพลาสติกดำพลาสติกเทาแบบนี้พลาสติกดำวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมพลาสติกดำจะถูกกว่าพลาสติกรวมเนาะแยกออกมาให้ผมนิดนึง จะว่าไปรอบนี้แฟ้มเยอะเหมือนกันนะพี่หนุ่ย และอันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายเหมือนรถย่อยรถกระดาษย่อยขาวดำจะเข้า อาจจะต้องแบบต้องให้เกมมานั่งนี่คนมานั่งข้างป้านอมเงี้ยจะได้ดันดันฝั่งนี้เข้าไปให้โฟล์คลิฟต์เข้าได้นะ อันนี้จะส่งเล่มย่อยขาวดำอีกคันหนึ่งวันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะเกือบเต็มคันวันนี้ ช่วงนี้ต้องปล่อยของออกก่อนหมุนเงินก่อน <laughs> หมุนต้องหมุนละกระดาษแข็งวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบสำหรับกระดาษแข็งแล้วก็สำหรับกระดาษขาวดำแบบนู้นเนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ขาวดำจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทเจ็ดสิบ หกบาทเจ็ดสิบ สำหรับราคากระดาษเนี่ย ได้ข่าวแว่วๆมาว่าสัปดาห์หน้าเห็นโรงงานแจ้งมานะครับแว่วๆมาว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีการปรับปรับขยับนิดนึงนะครับผมขึ้นลงไหมคิดว่าขึ้นนะน่าจะปรับขึ้นอีกนิดเดียวเพราะว่าเหมือนปรับกระตุ้นเรียกของเนาะ แต่นี่ยังไม่ firm นะอันนี้ยังไม่ firm เขาแค่เป็นการแบบบอกเล่ากันเฉยๆยังไม่ได้มีเป็นแบบทางการและอักษรมาเนาะก็เดี๋ยวรออยู่นะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ถ้าเขาปรับขึ้นปุ๊บเดี๋ยวผมปรับให้เลย ทีวีอยู่จอละสิบบาท ทีวีอยู่จอละสิบบาท เอออันนี้น่าสนใจนี่เป็นเหล็กนะที่ลูกค้าเอามาเนาะ นี่อันนั้นที่ลูกค้าเอามาจะเป็นไอ้ตัวเหล็กไอ้เหล็กที่ว่าเขาใช้รัดไอ้ทำทำโครงเสากันนะครับจำชื่อไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรกระทันหันอ่าเหล็กพวกนั้นน่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าบาทเหมือนกันเก้าบาทเหมือนกันเนาะแล้วก็อันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านแบบนี้นะคุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราเองอ่ะก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้เนาะและสำหรับขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่เนาะลูกค้าเนี่ยรอรับเงินโอนอย่างเดียวขั้นตอนง่ายมากแต่ถ้าเกิดลูกค้าดูใบในใบราคาแล้วลูกค้าบอกว่าเอ้ยเอามาขายเองดีกว่าเพราะได้ราคาสูงกว่าอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถเอามาขายผมได้เลยร้านผมเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอำเภอตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ตั้งอยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกเลยอยู่ใกล้ๆกับถนนคนเดินนะครับถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนเนาะก็ ถ้ามาจากฝั่งบึงพระจะมีปั๊มเชลอยู่หน้าปากซอยแต่ถ้ามาจากฝั่งบรมไตรเนี่ยก็จะมีปั๊มซัดโก้อยู่หน้าปากซอยนั่นก็สามารถเอามาขายได้สำหรับใครที่ดูราคาแล้วแล้วแบบเอ้ยอยู่ใกล้ๆเอามาขายเองดีกว่าก็สามารถจัดการได้เลยนะครับผมแล้วก็ ย้ำอีกทีเนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดพิเศษนะครับเข้าพรรษาเข้าพรรษาอาสาฬหานะหยุดสองวันเปิดวันจันทร์อีกทีหนึ่งก็โอเคประมาณนั้นแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นหน้าก็เดี๋ยวจะมาแจ้งกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้มีคลิปที่ว่าพาไปไหว้ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพิษณุโลกเนาะแล้วก็วันอาทิตย์นี้จะเริ่มโพสต์คลิปตัว คุยกับพ่อคลิปแรกถูกไหมถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะตามตารางก็ฝากติดตามด้วยนะช่วงนี้ผมจะทยอยออกรายการอะไรที่มันแบบเป็นประโยชน์ให้มากๆขึ้นแล้วเราจะพยายามใส่คอนเทนต์ให้เต็มทุกวันนะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้สำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามในเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะแล้วก็ในเฟซใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ